ฮัลโหล <laughs> ดูหน้าดูตา เร็วๆ เราจะทำอะไร
กางเต็นท์ก่อน
นอนที่ไหน
PhuyUno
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 อยู่ที่ไหน
สวนผึ้งไง
โอเค let's go พี่ทัศน์เขาเลือกทำเลอยู่ใต้ต้นไม้ ไม่ร้อน เราเลือกทำเลใต้ต้นไผ่ แต่ว่าก็ไม่ใกล้มากเกินไป คิดว่าคงจะได้ยินเสียงไผ่ทั้งคืน ในหนังฝรั่งอ่ะ คนเดียวเลย ขุดดินทำโพรง ทำอะไรนะ ทำกระดูกสันหลัง ทำหลังคาอย่างเงี้ย แล้วก็เอาโคลนมาพอก แล้วก็จุดไฟเผาให้แห้ง พี่ทัศน์เต็นท์แค่นี้ปูคนเดียวไม่ได้ ให้แม่งรู้ไป
เอ๊ะสมบก
ไม่หายหรอก สมบก เต็นท์นี้เป็นเต็นท์ขนาดนอนกี่คน
สองคน
2 คน ในอนาคตเราจะมีไฟชีตใหญ่ๆ อย่างคนอื่นเขา แล้วก็มีโต๊ะ แล้วก็มีเก้าอี้นั่งป่ะ ฮะ
เก้าอี้นั่งมีอีกแล้ว
แล้วโต๊ะอ่ะ โต๊ะอ่ะ เต็นท์ไฟชีตอ่ะ เดี๋ยวฉันต้องลงไปช่วยเต็นท์นานกี่นาที
ช่วยเขาละ โอ้ย5 นาทีก็เสร็จแล้ว
50 นาที
สบายได้
แปลว่าเต็นท์มันเล็กมาก ต้องซื้อให้มันใหญ่กว่านี้หน่อยนึง
เดี๋ยวนั้นมันจะมีที่เสียบเนี่ย
โอเค มันจะมีที่เสียบ พี่จะเสียบก่อน
เสียบแล้ว
พี่ทัศน์มาถือกล้อง แล้ว
นี่
นี่ ถือได้ ไปยืนตรงนั้น แล้วถ่ายมา ถ่ายมา แล้ว
สร้างภาพนักนะโอ้โหเก่งจังเลย โอ้โหกางเต็นท์เก่งมาก โอ้โห ผูกเชือก เสร็จยัง
ยังมัดกับเต็นท์อยู่ ถ่ายอยู่นะจ๊ะ เรียบร้อย ตอนนี้เรามากางเต็นท์ครั้งที่2 คืนที่2 อยู่ที่ท่าคา หรือบ้านคา ที่นี่คือที่ไหน
บ้านคา
อ๋อ โอเค ที่นี่คือบ้านคา Ratchaburi กางเต็นท์คืนที่2 กางอยู่ที่ Golden Camp Golden Camp อันนี้ก็จะเป็นพิทัศน์เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นน้ำ เป็นสะพานข้ามน้ำแล้วก็เป็นภูเขา วันนี้ลูกค้าน้อยแล้ว ช่วงที่วันปีใหม่ลูกค้าแน่นมาก แคมป์นี้โอเคดีนะ หญ้าเรียบร้อย มีชุดไฟ เป็นหย่อมๆห่างกันสักประมาณ 5-6 เมตร อันนี้มือกางเต็นท์ของเรานะคะ เต็นท์จะเป็นรูปเป็นร่างภายในไม่เกิน10 นาที เดี๋ยวจะลงไปช่วยเขาก่อนนะ เป็นรูปเป็นร่างเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้พี่ทัศน์กำลังประกอบเสากลางทำ flysheet คืนนี้ต้องทำ flysheet ให้มันป่องป่องโป่งโป่งหน่อยนะ เดี๋ยวไปช่วยเขาเสียบก่อน ต้องช่วยไหมเนี่ย อยากได้หลังคาเต็นท์พี่ทัศน์ก็บอกว่าโอ๊ย ทำไม่ไหวหรอกคนเดียว โอ้รับรองได้เวลาไปเดินซื้อนะ พ่อค้าเขาก็จะบอกว่า โอ้ยทำได้ครับพี่โหผู้หญิงตัวเล็กๆยังทำได้เลย พี่ซื้อไปเถอะ แต่ว่าเผอิญวันนั้นเอ๋ไปซื้อคนเดียว พี่ทัศน์ไม่ได้ไปด้วย แล้วซื้อมาผิดก็ต้องใช้อีก10 ปี เมื่อกี้นี้ไปดูเต็นท์คนอื่นแล้วล่ะว่า flysheet เขาใช้ยี่ห้ออะไร แล้วก็ search อินเทอร์เน็ตเรียบร้อยแล้วด้วย ขึ้น flysheet แล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้เราต้องทำตึงๆหน่อย น้ำจะได้ไม่เกาะตัวเต็นท์ เต็นท์เนี่ยมันมีเลข3จริงๆแล้วอ่ะเขาขายเขาบอกว่าอันนี้นอน3คน แต่ถ้านอนสบายต้องนอน2คน จริงๆนอน2คนก็กำลังอยู่นะ แต่ว่าข้าวของหลักๆจะต้องอยู่ในรถนะ ไม่ได้เอามาไว้ในเต็นท์แน่นๆ
We've been waiting for so long. We've been waiting for this time to begin. We ain't getting any older.